สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้พาทัวร์ต้ม หนังหนังหมูนะ หนังหมูต้มใส่ข่าตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังร้อนๆอยู่แล้วก็ใส่ ใส่ ใบมะกรูดด้วย มาดูว่าพาทัวร์จะทำอะไรนะคะ นี่ค่ะพริก จะยำนะคะจะยำพริกเห็นใส่อย่างนี้ไม่ไม่เผ็ดนะ เพราะพริกแช่แข็งมันไม่ค่อยเผ็ด นี่ค่ะ ยำหนังหมูกรอบพาทัวใส่ ลูกกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ นี่น้ำยำ น้ำยำก็ปกตินะคะทุกคนปกติเลยน้ำยำของเราก็เป็น น้ำปลามะนาวแล้วก็ ชูรสแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ ผักชี ยำเลยค่ะ ยำในนี้ก็กินในนี้เลย นี่ อือหือหอมน่ากินมากเลย ใส่หม้อเลยไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวกินคนเดียวก่อน หนังเลยนะอืม หนังแล้วก็ผัก อืมอืม อร่อยมากทุกคนอร่อย ตบมือเลยตบมืออร่อยมากมากเลย ยำหนังหมูนะหนังหมูเนี่ยเปื่อยมากอืม อร่อยเลยอืมมากินข้าวด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนกินทานข้าวอร่อยนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ